ครับ สวัสดี FC แฟนช่องมหาเฮง ม่วนชื่นครับผมเนาะเอามื้อนี้มาติดตามรับชมรับฟัง EP 2นะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับผมเนาะกะพิจารณาเอาให้เป็นแนวทางครับผม ไปเบิ่ง แนวทางนำกันสำหรับคืนวันที่ 13 ครับเนาะกะเป็น EP 2 ครับผมไปรับชมรับฟัง บรรยากาศ และก็ตัวเลขให้วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งดีๆได้อพี่น้องเด้อไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ครูกบบ่ได้เด้อปู
ครูมันอยู่ไสล่ะปู
ครูมันอยู่ได้ปู
ครูมัน88
88
88
หืม
80บ่แม่น
81บ่ปู
8
8
8
8
เอาฟังนั่นกับ8ฟังนี่กับ8
มีแต่
เอามารวมกันบ่ปู
หืม
อัน
เอาไม่ยังล่ะปูบาทนี่ โอ้ยต้นไม้
ต้นไม้เป็นจังไดล่ะปู
1
หนึ่งโอ้ ตื่นมา
818บ่ปู หือ8118บ่ อ๋อ
8
8ถ้าคุณกับ8
โอ้8
อยู่ตรงกลางหนึ่ง
1 8 1 8
8
8 1 8 8
โอ้
8 1 8
ปาดโทษปาดโทษ มาถือตัวมักแต่นอกบ้าน
อันนี้เขียนอยู่
ไปแล้ว เพิ่นเขียนว่า เพิ่นเขียนฟังนั่นกับ8ฟังนี่กับ8
เบิ่งดีๆ
ต้นไม้
อยู่ต้นไม้อยู่กลาง
เนาะ
ครับ ยมจะมันหักละปู
มาแต่เมืองบาดาลพุ่นน่ะ
โอ้ขึ้นมาแห้งโพดดอก
ปูให้8
ขึ้นมาทั้งคน
818
8 1 8 8 1 8
เป็นจังไดบาทนี่
หาบเลขหาบ
เลขขับเตียวสั่น
แม่น
เพิ่นเขียนจังซี่แหละเพิ่นเขียนจังซี่เลย
เอา
ต้นไม้อยู่กลางนี่
แม่น ต้นไม้ก็มีต้นเดียวกี้ดีกับต้นไม้ตัวนี้กันนะ
เพิ่นจับต้นไม้ไว้
แม่น
กลาง
เอาบ่หลายหางดอกพี่น้อง มี8118นั่นแหละแล้วก็88ท่านตัวคันสิจับใส่หันเนาะปูก็ให้ง่ายปานนั้นตัว
นี่แล้ว
ก็ไม่แน่นะ
นี่ละพ่อ
เพราะว่าปู่พูดไว้ก่อนหน้านั้นนะ
ครับ
ว่าไง
งวดที่ออก99ใช่ไหมงวดนี้ก็เป่างวดหน้าก็ต้องเป่าอีก
เออ
ก็ไม่แน่นั่นน่ะ ปู่ว่าให้งวดนี้เป่างวดหน้าก็ต้องเป่า
แต่ว่าเที่ยวก่อนนี่เขาซื้อ88หลายเนาะ
โอ้
มันจะประมาณวันนี้
โอ้
ได้ข่าวอยู่ว่าเขาเอากัน88เป่าแล้วไม่ออก99เนาะ
โอ้
นี่นะ FC ทั้งหลายที่ได้ชมดูก็วิเคราะห์พิจารณาดู
กะ
ผู้ใดได้ดู ผู้ใดได้มาผู้นั้นมีโชค
ครับ
โอ
มีแท้ๆ
้
เพิ่นมาแห้ง
เลขมันมาแล้วนี่อยู่นี่
เพิ่นมาแห้งพร้อม
เฮ้ยเลขมาแล้ว
เลขมาแล้ว
มาแห้งครับ มาแห้งพร้อมนี่
อืม
เลขมาแล้ว นี่แหละอันนี้ประการแรก
ครับ
ก็อยู่ในกลุ่มอยู่แต่ตัวนี้บ่ได้มาอยู่กลุ่ม
อ่ะ บ่ได้มาอยู่ในวง
ใช่ไหม ไม่มีที่ไปที่มาตัวนี้
จ้า
อ่า
ดำดินบินบนมายังไงก็ไม่รู้ล่ะ
น้ำดินบิน
อันนี้ ชุดนี้คือต่องวด
ต่องวดเออนี่แหละคนจะลืมไหมปู่
นี่ตองวด เนี่ยอย่าลืม นี่ ถอดถอนไปจากไหนก็ไม่ได้ตัวนี้ห้ามถอดห้ามถอน
ห้ามถอด
ห้ามถอย ถ้าเป็น รถก็ติดตมนะ
โอ
โอ้
้
ถ้าเป็นรถติดตมเลย
คืออยู่แล้ว
บ้านเราเรียกว่าอยู่แล้ว
อืมติดตมติดลมแล้วพี่น้อง
ติดตมติดลม
อืม
และทีนี้ตัวนี้ก็เหมือนกัน
อืม ทีนี้ก็ติดลมเหมือนกัน
ไล่ไปไล่มาแล้วมันก็ยังอยู่
เอา อืม
ง่าย
ติดตมติดลมคือกันหากับเก่าบ่ปู
แต่ว่าอย่างนี้นะบัดนี้
อืม
เลข ชุดรอบแรกนี่
ครับ
ถ้าเกิดมันมาล่าง
ฮะ
ถ้ามันมาล่าง
ถ้ามันมา
ต้องอยู่ภายในกลุ่มนี่เนี่ย
คือชุดล่าง
ชุดล่างเลย วิเคราะห์ให้ฟัง
ครับ
ชุดนี้กับชุดนี้มีสิทธิ์มาบน
โอ
อืม
พูดง่ายๆ
้
นั่นเห็นบอกมันเหมือนกันอะไรตรงไหน
หนึ่ง
95
เอา95บ่ปู่
195
อ่า
กับ818ระวังนะเนี่ย
หืม
ระวังนะเนี่ย มันจะเหมือนชุดที่ให้ตอนนั้น
อืม
519กับ 6119
ค่ะ
อ๋อใช่ครับ
519 619อันนี้ก็มานะ
อ่า โอ้งวดนั้น519
ง่ายๆ
619ก็แตกสามตัวเลย
รอบนี้ก็ 195 818
โอ้ มันหนึ่ง
อืม
คือว่ามาบนนี่8บอกเมื่อคืนนี้ บัก8ก็ขอมาด้วยว่างั้น
โอ
อย่าทิ้ง้ผมไว้ข้างล่างผมบ่ไป ที่แรก คุยกันอยู่ว่าจะไปเอาข้างล่างนะ
ครับ
ไปเอาข้างล่างให้มันติด80 86 85
อืม
คุยไว้ละ ให้มันติด85 86 80อะไรนี่เนี่ย
ครับผม
ประมาณนี้เนี่ย
อ่าอ่า
อันนี้ บ่ได้ให้ไล่เอาหมดนะเนี่ยเว้าให้ฟังเฉย
ครับผม
ลงไปก็ดีอยู่หรอกจะให้แค่นี้นะว่างั้น
อืม
ลงไปจริงแล้วมันได้มาอย่างนี้ อย่าไปทิ้งไว้ผมอยู่ข้างล่างให้ผมขึ้นข้างบนซะว่างั้น
<laughs> โอ้
บัก8นี่ก็ได้
อืม
ไอ้9ผมยังไปแล้วว่างั้น
โอ้
ผมก็ขอติดสอยห้อยตามไปแน่เดินตามขบวนเขาแน่ว่างั้นให้ผมต่อจากเขาซะอย่างเงี้ยนะ
หืม
ให้ผมต่อจากเขาซะอย่างงี้
อืม
เข้าใจความหมายไหม
ต่อจากเขา
1819
185บ่ปู
อัน895บ่ครับ หนึ่งบ่มาก895
หนึ่งแห่งมาตัวหนึ่งแห่งมาแห้งได้ปูกว่า
เอา คือ
ต้นไม้
หนึ่ง
ว่า
ไว้อยู่หั่น
8นี่ขอนำมาในกลุ่มนี้ด้วยเนอะ
โอ้
ในกลุ่มนี้ให้เป็นเลขล่างซะ
ครับผม
ไม่แยกไปผู้เดียว
โอ้ ในกลุ่มนี่ให้เป็นเลขล่าง
เลขล่างซะ
อันนี้ก็ กลุ่มที่ให้ล่าสุดนี่คือให้เป็นเลขบน
เลขบนซะ
ครับผม
นี่ อันนี้ก็บ่แม่นล่าสุดหรอกกลางๆ
อ่า อ่า โค้งกลาง
วันพระ
โค้งกลางๆ
ๆวันพระ
อันนี้โค้งสุดท้ายอีหลีนี่
ครับผม
ขอให้มาตามนี้สุดเหมือนกันดิไอ้519 619นั่นนี่อันเดียวกันเลย
อืม
เข้าใจยังไง
<laughs>
สาวเจี๊ยบ
519แล้วปูน่ะเขียนไว้ตัวน้อยๆน่ะดิปูว่าถือบ่น่ะ
อ้าว
นี่ตัวแดงๆน่ะ
519
ฟังที่ว่า
กับ 819
ก่อนนั้นนะว่า519
อ่า
อ่า
519
อ่า
แล้วก็619 มันคิดว่ายากเลยมันก็จะมาอย่างนี้
อ่า อ่า
จะมาสามตัวละ
เอาเลข3ตัวแต่ว่าตัวนี้เป็นถ้าบ้านเราเรียกว่าตัวรองลงมา
อืม อืม
หลุดมาก็หลุดแต้มเดียว
หอยน้ำเขามานำ
อืม
เข้าใจไปยาว
บ่ทันเข้าใจเรื่องนี้
เราขอวิ่งมากับเขาบ้าง
อืม519
ขอแปดแล่นไปนำ
เนาะ ก็819ได้ไหมล่ะ
819เด้อปู819
เราขอมานำกับชุดนี้
ขอไปนำไปแล้วมันเป็น 819ปู
อืม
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 กันว่าขอนำ
819
อันนี้ก็บ่ต้องลืมหรอก
มาติ กันว่าขอตามคนที่อยู่ท้ายเด้
เออขอนำมันต้องมาทางหน้าดิปู่
บ่รู้แล้วเราว่าจังซั่นเนาะ
<laughs> อืม
จะไปเอานู่นน่ะล่างละบ่ได้บอกให้ผู้ใดจะลงไปเอานู่นน่ะที่ปูน่ะ
ครับ
ค่ะ
จะต้องให้มันอยู่ในกลุ่ม
อืม
กลุ่มไหนกลุ่ม85 84 86 80บอกเราสั่งเราไว้พร้อมเลยลงไปแล้วมันบอกเป็นอย่างที่กึดที่บัดนี่
อ่า เพิ่นเปิดให้818ติ
ก็มา8อยู่
อืม
8นี่ยังไงก็ผมขอไปด้วยเนอะ ให้ผมมาบนซะ
อืม
อย่าให้ผมมาล่างเถอะ
อืม
แต่จุดตรงนั้นน่ะมันเคยออกล่าง
ค่ะ
โอ้แม่นบ่
ครับผมเพิ่น
แม่นบ่
29
29
29บนอยู่บ่
ท้องเก่าตอนนั้นลาง
ล่างเด้ แค่นั้น
เอาพี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็กันไว้
อืม
ใช่ไหม519เนาะ518
ค่ะ
เท่านั้นแหละ
อืม
เนาะ
ค่ะ
หรือว่า198 ถ้าตัว
อืม เอาแคปภาพไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ในไลฟ์สด
ก็ซับวางกันอยู่หั่นละ
ค่ะ
อยู่นี่แน่ แต่เขาจะว่าหลายถ้าว่ามันหลายก็เอาแค่นี้ก็จบแล้วนี่
หืมเอา
อืมจบ
นี่ เมื่อได้ลำไรนี่ก็ปิดไว้สักก็ได้ตัวนี้
เอา
นี่เขาบอกมันหลาย
เอา
อืม
เอาง่ายๆเลย
เออ
ง่ายๆ
อืมเอาก็อย่าประมาทละพี่น้องเนาะปูเพิ่นให้มาแล้วเด้
อันนั้นก็เล่าสู่ฟังกันละกัน
อืม
เรื่องข้างล่าง
ครับ
คือมันบอกเหมือนอย่างใจคิดอะคิดว่าวันนี้น่ะจะลงไปเอาให้มันได้เนอะ
อ่า
อย่างเหมือนกับไปหาปูแดงเหมือนกันนะ
ครับผม
อืม
คุยกันไปกับมหาเฮงอย่างเดียวขอให้มันมาตัวนี้ตัวนี้เนาะ
อืม
ไม่มาเลยเนาะ
ว่างั้น ไปแล้วมันบอกเป็นอย่างเกิดที่บัน
เออ
อืม
เป็นลายต่างเลย
เออเป็นแนวใหม่
แนวใหม่
อืม
เอา
สิไปทางอื่นอีก
พิจารณาเมืองพี่น้อง FC นี่แหละมีซ้ำนี่
อืม
ก็ จะเป็นสามตัว
อ่าก็กันไว้ร่อง
ซื้ออย่างนี้น่ะซื้อ195ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เออ
หรือ519ก็ได้ แต่ว่าแท้ๆมันจะเป็นอย่างนี้นี่
หืม
เราก็เอาแค่81
อ่า
อันนี้คือ
818
กันไว้แน่จะหน่อยนึง
กันไว้สัก5สัก10 มันก็
ครับผม
เป็นเลข อันตรายทั้งคู่นั่น
อืมใช่แล้ว
คล้ายๆว่าเลข18 19เนาะ
ครับ
ค่ะ
เรา
หนึ่ง
สรุปแล้วว่า
ก็มี
18 19
อืม
18 19 15แค่นั้นแหละ
อืม
เนาะ ตัว ชอบตัวให้หนักๆก็พิจารณาเอาโดยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่าก็คือ
ถ้าให้สาวเจี๊ยบเขียนยิ่งหลายกว่านี้อีก
อืม
<laughs>
ก็เลยไม่ได้เขียน
อ่า ที่นี่เนี่ย
ก็จะเขียน881อีก
เอ
เออ
1188อีกบัดมันก็หลายเลยที่นี่
อ่า เออ เออก็จะเพิ่มเติมอีกเก
เออ
แต่บางทีก็เป็นของเราว่าอีหลีบัด
เออ
<laughs> ถ้าให้เราเขียน
เออ
เออเอาพิจารณามึงมาปู
เอางี้นะ
ครับ
อันนี้ก็ซื้ออย่างงี้นะ
อ่ะ
มาแท้9 สรุป
อืม
โอ้เก้า
เก้ามาแน่ๆค่ะ
9มาแน่ๆ 9บอกคายัง
เก้าติดตมลมแล้วพี่น้อง
อันนี้แหละ
อยู่ติ่งแล้ว
ของแท้เลย
อ่า
บ่ต้องไปล่ำไรกับผู้ใด ยาวอยากซื้อก็ซื้อตัวเดียวทนๆเลย 9อย่าไปเปลี่ยนที่อื่น
เก้า จ้า เอา
ทุกครั้งนี่รอหลายวันอยู่เอา ส
ค่ะส
เอาสา
า
าธุเออ
ธุสาธุสาธุ
เลขแค่2ชุด
ค่ะ
เท่านี้
ครับ
อย่างอื่นบ่ต้องลำไรถ้าอย่างนี้ก็ซื้อแค่เลข2ตัวค่ะ
อ่า
อืม
เอา
จำได้บ่นี่
ค่ะ
ต้องจำได้เนาะ
สองชุด
สองสุดจำง่ายดอกปู
<laughs>
กัน
เลขเลข
จำบ่ได้เด้อเบิ่งคลิปมาเองก็ได้ดอก
ใกล้เคียงกันเลขใกล้เคียงกัน
18กับ19นี่แหละ
18กับ19
18 19
ไปไง 18 19 18
อ้าวไปพี่น้อง
เอา
19 อย่าง
FC
พี่น้อง
เดียว
อ่ะชัดเจน
เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานกันครับผม
ในเพจก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะเด้อ
เพจนั้นก็
นะคะ เพจ99บ่าวอีสานพาเฮง
ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจ
ผู้ใดที่รับเพิ่นอาจจะมักเมืองเนาะทั้งเฟซมันจะอาจจะเมืองไง
ครับ อ่า
เฟซ มีอันเดียวนะของทางทีมงานมาเฮงคือเพจ99พิมพ์ตัวเลขอะไรพี่น้อง99บ่าวอีสานพาเฮง
ครับ ครับผม
นะ
ไปกดติดตาม
ไปเพิ่มคนติดตาม
อ่า
เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ร่วมหาแนวทางไว้น้ำกัน
อืม
ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลข
อืม
อันนี้มือแรกพี่น้องก็ไปเสี่ยงพอดีเลย
ครับผม
นะนี่ ถ้ามักชุดนี้กับพิจารณาเมืองเลยแต่ว่าเมื่อกี้แอดก็ได้ยินนี่แหละ18
ครับ
19นี่แหละ
อ่า
มักน้ำบัว
อืมครับผม
นะชอบค่อยจัดขัดก็ผ่าน
ครับผม
นะคะ